สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ museum siam ครับ ตอนนี้เราได้บัตรมาแล้วนะฮะได้ เป็น การ์ดห้อยคอมาแล้วนะครับ บัตรราคาค่าเข้าที่นี่ก็ถือว่า ถูกมากครับ ถ้าเทียบกับ การได้เดินชมข้างในนะฮะ บัตรอยู่ที่100 บาทครับ นะจะมีเป็น ใบเสร็จตัวนี้นะครับ100 บาท พร้อมกับ ตัวนี้ครับสูจิบัตรอีก1เล่ม นะเดี๋ยวเรา ลองเข้าไปชมกันนะครับว่าข้างในมีความน่าสนใจยังไง ไปกันเลยครับ ตอนนี้เราเข้ามาในอยู่ ในห้องที่จัดแสดงแล้วนะครับเป็นเกี่ยวกับ วิดีทัศน์ แต่ลองดูนะครับ
ค่ะเดี๋ยวชมหนังสั้นประมาณ 5 นาทีนะคะ เป็นการเกริ่นนำนิทรรศการทั้งหมด เส้นทางการเดินชมเริ่มจากชั้น 1 ขึ้นชั้น 3 แล้วลงชั้น 2 นะคะ สามารถถ่ายรูปได้ทุกห้องแล้วก็จับต้องสัมผัสนิทรรศการได้ทุกชั้น
อันนี้น้องเขาก็มาแนะนำนะฮะว่า เป็นการแสดง ปิดไฟแล้วนะครับ
แล้วคุณล่ะ เป็นคนไทยเหมือนผมหรือเปล่า อยากรู้ใช่ไหม งั้นตามผมมาเลยครับ
ครับตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ อีกห้องหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากที่ห้องแรกที่เราเข้าไปจะมีการแสดง เป็นวิดีทัศน์นะครับอธิบายความเป็นมา คร่าวๆของคนไทย นะฮะห้องนี้จะมีบรรยากาศคล้ายๆกึ่งๆงานวัด กึ่งๆยังไงดีล่ะเหมือนกับ แฟชั่นราตรีของคนไทย นะใน สมัยก่อนจนถึงปัจจุบัน นะปนๆกันอยู่ นะฮะมีแม่ค้าหาบ นะมีรถ ส้มตำ ก็ให้บรรยากาศดูดี รู้สึกดีเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องต่อไปนะครับว่า จะเป็นยังไงต่อ ตามไปเลยครับ อันนี้เป็นห้อง อีกห้องหนึ่งนะครับชื่อ เปิดตำนานสุวรรณภูมิ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูนะครับว่าข้างในเป็นยังไง
ครับเข้าเลยครับ
ครับขอบคุณครับ ดูก็จะเป็นการจัดแสดง เกี่ยวกับ อารยธรรมของคนสมัยก่อนที่อยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่าสุวรรณภูมินะครับ
เราถูกปลุกขึ้นมาจากความตาย โลกแห่งความมืดสงบไร้กาลเวลา เราต้องเบิกตาอ้าปากเจรจาด้วยภาษาของเจ้า อยาก รู้กันนักเหรอว่าชีวิตก่อนความตายของเราเป็นอย่างไร
ก็มีการแสดงวิดีทัศน์ให้ดู นะทำให้เรื่องราวน่าสนใจมากขึ้นนะครับ
ข้าเป็นผู้ให้และรักษาชีวิต ทำพิธีทั้งตอนเกิดและตอนตาย ข้าติดต่อวิญญาณผีทั้งหลายทั้งปวงให้ปกป้องคุ้มครอง
ในส่วนนี้นะครับก็จะมีการอธิบาย ไล่ตั้งแต่ต้นกำเนิดเลยนะครับ
ข้ารู้ข้าเห็น
นะมีวิวัฒนาการ
ข้าคิดข้าทำ
ของมนุษย์
ข้าคือปัญญาในโลกของข้า
นะในยุคต่างๆนะจนถึงต้นกำเนิดของ แผ่นดินที่เรียกว่าสุวรรณภูมิ นะครับ มีการแสดงให้เห็นข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ
เดือนเพ็ญปี
นะฮะ ทั้งส่วนที่ เป็นกระดูกสัตว์เป็นสำริดเป็นหินนะฮะ แล้วแต่แต่ละยุคต่างๆกันไปนะครับ
เราปลูกข้าวกินเอง ใช้เปลือกหอยเกี่ยวข้าว เราเก็บของป่าหาของกิน
ต่อจากห้องของ กำเนิดสุวรรณภูมินะครับก็จะเป็นเรื่องราวของ การที่เขาเรียกว่าสร้างบ้านแปลงเมือง นะครับเป็นเริ่มเป็นชุมชนต่างๆ ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นการแสดง วิดีทัศน์เรื่องของ การ ซื้อขายแลกเปลี่ยนของคนในยุคสมัยนั้นลองดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ให้อารมณ์เหมือนการเล่นเกมเลยนะครับ ถ้าใครเคยเล่นเกมพวก แนว RPG ในคอมพิวเตอร์เกมออนไลน์ต่างๆ จะเห็นเลยว่าอารมณ์หน้าจอคล้ายๆกันเลยครับ มีตัวละครให้เราเลือก ไม่แน่ใจว่าจะมีการอัปเกรด skill ด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองเลือกเป็นชาวไหนดี เป็นคนศรีวิชัยดูแล้วกันครับ โอ้โห ท่าทางจะเล่นยาวนะอย่างนี้ มี skill มีอะไรต่างๆ เอาไว้คราวหน้าดีกว่าอันนี้รู้สึกจะเป็น เหมือนกับ กลองสำริดนะครับลองดูใช่หรือเปล่า ใช่นะฮะ เป็นกลองสำริดนะครับ กลองที่ทำมาจากเหล็กสำริดโลหะผสม เสียงเราเสียงเหมือนเคาะกะละมังเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเกม เหมือนกับตัวเมื่อกี้นะฮะเป็นจอวิดีทัศน์ นะมีการจัดแสดงข้าวของเครื่องใช้ในยุคสมัย นั้นๆนะครับแยกกันไปเป็นจุดๆ วันนี้เป็นวันธรรมดานะครับก็เลยอาจจะดูเงียบเหงาไปสักนิดหนึ่ง หรือ อาจจะเงียบเหงาอยู่อย่างนี้แต่แรกแล้วก็ไม่แน่ใจ ห้องต่อไปนะครับ ชื่อห้อง สยามประเทศ นะฮะ แค่ทางเข้าห้องก็ ใช้ได้แล้วครับ เป็นผังรูปของ ขบวนเรือพระยุหยาตรานะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีแบบจำลองที่แขวนอยู่ เป็นแบบจำลองของขบวนเรือพระยุหยาตรา จัดแสดง น่าสนใจทีเดียวครับใช้แขวน ไว้ นะฮะลอยๆทำให้ดูมีมิติ นะ เรียกความน่าสนใจได้ทีเดียวครับ ห้องนี้ก็เหมือนห้องอื่นๆที่เราผ่านมานะก็จะมีวิดีทัศน์มีแบบจำลองให้เรา ได้ดูได้เล่นได้ศึกษานะครับ เมื่อกี้ผมลองเดินดูอีกอยู่พักหนึ่งมีวิดีทัศน์ตัวหนึ่งที่น่าสนใจ นะ คือตัวนี้ครับเดี๋ยวเราลองดูนะฮะว่า เป็นยังไง
Namaste. Bonjour. Good night. Hello. มากันตั้งแต่เมื่อไหร่จ๊ะเนี่ย ขอโทษทีเจ้าค่ะกำลังยุ่งอยู่เชียว แปลกใจทีท่าอยุธยายามนี้ก็เต็มไปด้วยฝรั่งดั้งคออย่างนี้แหละเจ้าค่ะ มีทั้งฝรั่งเศสโปรตุเกสมิลันดา สับสนปนเปกันไปทั้งเมือง สยามน่ะปล่อยให้คนเหล่านี้ปะทะกันเอง มันเป็นเกมที่ท้าทายสำหรับฟอลคอน ฉันเองก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะลงเอยยังไง อ้าปาก อร่อยไหม ของอย่างเงี้ยไม่ลองไม่รู้นะเจ้าค่ะ ต้นตำรับเนี่ยมาจากโปรตุเกสแท้ๆเชียวนะ เจ้าค่ะ เสร็จแล้วเจ้าค่ะ เกือบลืมไป อีฉันชื่อมารีกีมาเจ้าค่ะ อีฉันเป็นลูกครึ่ง พ่อเป็นชาวโปรตุเกส ส่วนแม่เนี่ยเป็นชาวญี่ปุ่น ส่วนสามีอีฉันนั้นยิ่งแล้วใหญ่เลย เป็นคนกรีกแท้ๆเลยเจ้าค่ะ ชื่อฟอลคอน แล้วตอนนี้ก็ได้เป็นขุนนางสยามแล้วด้วย นับญาติกันไม่หวาดไม่ไหวเลยเจ้าค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่นะเจ้าค่ะ
เพิ่งรู้นะครับเนี่ยว่า ท้าวทองกีบม้า มี วงวานที่ค่อนข้างวุ่นวายพอสมควรทีเดียวเพราะแต่เดิมก็พอทราบแค่ว่าเธอไม่ใช่คนไทย นะฮะแต่พอดูประวัติคร่าวๆจากในตรงนี้แล้ว ก็น่าสนใจน่าสนุกดีเหมือนกันครับเดี๋ยวเราลองไปดูในส่วนอื่นกันนะครับว่า จะเป็นยังไงต่อ ตามไปดูกันเลยครับ